กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยองขวัญวันศุกร์ อันดับสิบมานานังกัน วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ได้ไปล่าท้าผีเขาสาดกล้องไปเรื่อยๆ จนพบกับมานานังกัน
Ayun pare, may orbs. Ano ka ba? Tingnan mo dun. Ayun. Kang maingay.
Ayan na, Blair Witch.
Alam mo, maririnig tayo eh. Blair Witch tayo. Pare, yun oh. Pare,
No, wala na.
Huwag na natin ito sama. Ayun, doon oh, parang may duwende oh.
มานานังกัน คือผีหรือปีศาจชนิดหนึ่งตามความเชื่อของชาวฟิลิปปินส์เป็นผีดูดเลือดหรือแวมไพร์อย่างหนึ่งบางครั้งอาจจะสับสนกับอัสวังซึ่งเป็นผีดูดเลือดที่น่ากลัวอย่างหนึ่งของฟิลิปปินส์ อาจจะคล้ายกับผีกระสือบ้านเราแต่มานานังเก่านั้นจะถอดร่างออกมาตั้งแต่เอวขึ้นไปไม่ใช่แค่หัวเหมือนกระสือบ้านเราและอีกอย่างมานานังกันก็มีปีกอีกด้วย อันดับเก้า นั่นใครในโรงพยาบาล อย่างที่เรารู้ๆกันว่าสถานที่หลอนๆอันดับต้นๆคงไม่พ้นโรงพยาบาล และนี่คือหนึ่งคลิปที่ว่านั่นชายคนนี้ได้ยินเสียงแปลกๆเขาจึงออกมาสำรวจพร้อมกับกล้องในโทรศัพท์และจู่ๆเขาก็มาพบบางสิ่งบางอย่างโผล่มาแอบดูเขาอยู่ นี่อาจจะเป็นคนไข้ในโรงพยาบาลหรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ อันดับแปด นั่นใครในโรงพยาบาลสอง ต่อเนื่องกันด้วยโรงพยาบาลแต่คราวนี้เป็นโรงพยาบาลจิตเวชเก่าหรือโรงพยาบาลร้างนั่นเอง ผู้โพสต์ระบุว่าประตูทั้งตึกถูกล็อกและถึงจะมีใครแอบขึ้นไปมันก็ไม่แข็งแรงพอเพราะว่าทั้งชั้นอาจถล่มลงมาได้ ถึงแม้ว่าจะโพสต์มาแบบนั้น แต่นั่นใครแอบดูพวกเขาอยู่
Oh my god, somebody's head popping at the top. So Oh my god, I need to go.
ก่อนที่เงานั่นจะหลบฉากหนีไป
Oh my god, I need to go.
อันดับเจ็ดล่องลอยในโรงรถ เมื่อกล้องวงจรปิดจับภาพบางอย่างได้เจ้าหน้าที่จึงมาตรวจเช็คดูปรากฏว่าพบเงาในชุดขาวผมยาวสีดำกำลังลอยถอยหลังไปทางรถก่อนที่ร่างนั่นจะหายไป
もう消えちゃった。
もう一度。
人間とは思えないその動き。
เธอคือใคร เจ้าของรถที่มูนวอล์กกลับเข้ารถงั้นหรือ หรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่าง ที่สิงสู่อยู่ในรถคันนี้ก็เป็นได้อันดับหก เขาโมโหอะไร ชายผู้นี้ได้ไปสำรวจหมู่บ้านร้าง และได้ตั้งกล้องไว้ในบ้านหลังหนึ่ง ไม่นานนัก ประตูมันก็เปิดปิดเอง และจู่ๆ กระจกข้างขวาก็เหมือนมีอะไรกระแทกจนแตกร้าว ไม่แน่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่พอใจชายคนนี้ที่เข้ามาสำรวจสถานที่แห่งนี้ก็เป็นได้ อันดับห้า มาเล่นกันเถอะ ในค่ำคืนกลางดึก ณ สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานใครที่อยากดูคลิปเต็มๆ ลิงก์ผมจะแปะไว้ข้างล่าง แต่ผมขอแนะนำว่าอย่ากดไปดูเลย เดี๋ยวจะ อันดับสี่และอันดับสาม อะไรแปลกๆในบ้านของเรา สองอันดับร่วมนี้มันก็มีหลายคลิป ผมจึงรวมไว้ในอันดับเดียว ผู้ใช้ TikTok รายนี้รู้สึกถึงความผิดปกติในบ้าน และก็ลูกสาวของเขา เขาจึงเริ่มสำรวจ และก็เก็บภาพเอาไว้ จู่ๆกระเป๋ามันก็ขยับเอง และดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างโผล่ออกมาเขาจึงรีบเปิดกระเป๋าดู แต่ก็ไม่เจออะไรที่ผิดปกติเลย และเขาก็โพสต์คลิปแปลกๆอีกหลายคลิป ผมขอคัดมาเป็นบางส่วน เมื่อเขาได้ยินเสียงแปลกๆจากในตู้ และพอเปิดดูเขาตั้งแก้วน้ำเอาไว้ และพูดอะไรบางอย่าง จึงทำให้มองเห็นบางสิ่งตรงหน้า
Como, yo no sé si se alcanza a ver, como con gusanos, como... ¿Qué es, qué es esa mierda?
อีกครั้งที่เขาได้ยินเสียงจากในตู้ เขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะจึงรีบไปดู
Hey me! Hey me!
เขาเห็นเงาแปลกๆจากอีกด้านของประตู และก็ยังมีอีกหลายคลิปซึ่งที่มาผมจะแปะไว้ข้างล่างและหลายคนอาจจะบอกว่ามันเฟกแต่ทว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงผมว่ามันคงน่ากลัวมากๆอะไรในป่า channel นี้ปกติแล้วก็เป็นช่องทั่วๆไปรีวิวปืน life hack ทำนู่นนี่นั่น แต่คลิปนี้อาจจะทำให้ channel เขากลายเป็น channel สยองขวัญ ชายคนนี้ไปกางเต็นท์ในป่าเพียงลำพัง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างอยู่รอบๆเต็นท์ และคงมีไม่กี่คนที่จะสามารถรวบรวมความกล้าและออกไปดูว่ามันคืออะไรกันแน่ และเมื่อเขาออกไปดูก็พบว่ามันคืออะไร และหลายคนก็บอกว่ามนุษย์อย่างเรานี่แหละ และอีกหลายคนก็บอกว่านั่นผีแน่ๆ และก็ยังมีอีกหลายคนบอกว่านี่อาจจะเป็นเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาว ท่านผู้ชมคิดว่ามันคือตัวอะไร คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ ก่อนจะเข้าอันดับหนึ่งก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมมาจนถึงอันดับหนึ่งถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอันดับหนึ่งบางอย่างอยู่ในน้ำชายกลุ่มนี้ได้ล่องเรือไปเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างเขาได้ปล่อยขวดน้ำลงไปเพื่อล่อบางสิ่ง
Pan, pan, korang tak?
Dia biar aja dia kabur. Botol itu. Dia mau keluar. Oh shit. Holy shit. Masuk dia.
มือขาวๆกับนิ้วยาวๆก็โผล่ขึ้นมาซะงั้น ต่อมาพวกเขาได้ใช้ไก่สดมาเป็นเหยื่อล่อ และคราวนี้พวกเขาก็พบกับบางสิ่งที่น่าตกใจ
Itu kantor panjang.
มันคือตัวอะไรกันแน่ ถ้าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นในบ้านเรา พวกเราก็อาจเรียกว่าผีพรายน้ำก็เป็นได้
Eh, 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 pain, pain, keluar tak?
ท่านผู้ชมคิดว่าตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ถูกใจอันดับไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า บาย ฝันดีผีเต็มเตียง